อ่ะสวัสดีนะครับผมกับวันนี้นะครับนอนไม่หลับนะครับไม่รู้ใครมันมันเร่งเครื่องอะไรนักหนาตรงนี้นะครับสิ โอ้โหมันไปเกียร์หนึ่งไงนะ โอ้ตายแล้วช่างเอกจะไหวแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ทำไมมันเป็นยังไงต้องจ้างเขาไม่ย่ำเลย
ไม่มีเวลา
มีเวลาแต่มีเวลานั่งดู
ฝนตกไงฝนตกกินไม่ได้
เออ ดูนะครับ สับสองเลย สับสองสับสอง โอ้เกียร์สองนี่เกียร์สอง ทำไมทำไมไม่วิ่งเกียร์สองแล้ว วิ่งเกียร์สองดิ เกียร์หนึ่งอะเนี่ย นอนไม่ได้ไม่รู้ใครมันเร่งเครื่องอะไรกัน
เปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าดูนี่ใครเนี่ย
อ้าวพี่ตัน โอ้โห มันเป็นยังไงอะเก่าอาชีพเก่าอีกแล้ว โอ้โหโอ้ใส่สามครึ่งเข้ามาเลยอะ หมดเลยมันเท่ากับวินมันลมเลยนะเลยนะ โอ้โหตายแล้ว นี่เล่งยังเนี่ย เล่งยัง มันสุดแค่นั้นแหละสุดแค่นั้นแหละ ไหนลองหัวได้เต็มลำไหมดิลองหัวได้เต็มลำไหมดิ ไม่ได้ผมขับเอง เนี่ยผมขับเองผมขับเองเดี๋ยวผมลองบ้าง เออ งั้นดูน้องครับใครช่างเอกลองดีกว่า โอ้อะ อะ อะ เออ เป็นไงอ่ะ เฮ้ยลองก่อน
ถึงก็กลัวเลยไง
แกไม่เชื่อใครก็มา ของไม่ต้องลองก่อน โอ้ใบลองกันสามครึ่ง ไล่เบาทุกอย่างเลย โอ้โห เอาลองดิลองดิเดี๋ยวไปแล้ว โอ้โหดูครูแป้นครูขี้โกงอีก ครูขี้โกงอ่ะนะ เฮ้ย อ่าเดี๋ยวนี้มาดูเอย่ำนาหน่อยนะครับ โอ้ แม่ มันดังด้วยเสียงจริงๆนะเนี่ย <laughs> โอ้ย
ที่เดิมเนี่ย
ฮะ เออ โอ้ย เมื่อก่อนเนี่ยก็ตัวเล็กกันนี่เนี่ยคนคนย่ำอ่ะ <laughs> อ่าอีกตัวหน้านะครับจะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่าตัวนี้เป็นเดิมๆ นะครับ มีชุดไล่ข้างอย่างเดียวนะครับ อะไรวะคือแล้ว คือแล้ว พอแล้วเนี่ย ฮะ ไม่ไม่มาแล้ว <laughs> เลิก <laughs>
ขึ้นมาแน่พี่ขึ้นมาล้างนี้ก่อนเนี่ย ล้างไฟขับสายไฟเปล่าสายไฟเอา เนี่ยพยายามแง้มไม่ได้แดกกันนะแท้
ฮะ โอ้ยถ้าอย่างนี้เราโดนไม่ใช่น้อยแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยเว้ย นะครับจะขับตามแกนะเสียงเจ้ามานู่นอ่ะ เสียงเจ้ามันเนี่ย <laughs>
แกไม่มาใครจะแดกกันเหรอ
เนี่ยเสียงเจ้ามันประมาณนี้คันเนี้ยจะจะเร่งตามแกนะ <laughs>
ล้างล้างเปล่า
เอานี่ก็ถมลงไปเยอะเลยเนี่ย
ฮะ
ร้อยก็ถมลงไปไง
ผมโดนไหม
อะไร เอาที่ใครก็ตรงเนี้ย อ๋อโอ้ยถมไม่หมดไปเลย
เอาไว้ก่อนเหลือเลี้ยงปลา
อ๋อ
นี่รถเดิมเนี่ยวิ่งทันรถพี่เอ
เออ
วันนี้นะ พ่อเบียร์ปั๊ม
<laughs> นึกบอก <coughs> เนี่ย บอกว่าเอ้ยอันนี้มันร้อยห้าไงเนี่ยเอานึกว่าร้อยยี่ในตัวของแกนั่นน่ะ
ตัวนี้แหละที่ว่าจะโทรให้แกมาทำมาก
เหรอ สิบสี่อะ ตัวนี้สิบสี่อะ
น้องฟ้าดิ ดีจีไปไปแล้ว
ไอตัวนี้เอามาใหม่
ได้ยินเสียงไหมเนี่ยนะ
เออยินเลย
ถึงบ้านเลยไง
แล้วใครบิดมอไซค์อย่างงี้วะ
ผมออกมาเลยนะ
เออ นอนไม่ได้เดี๋ยวโห เธอบอกว่าถ้าเป็นร้อยไอ้ถ้าเป็นสิบหกแรงเมื่อก่อนนะเสียงมารถแกแหละวิ่งตามเขาสบายเลย <laughs> ไม่ต้องเล็งเยอะแล้ว
เขาไปไหนแล้วล่ะสิบหกอ่ะ
ฮะอยู่
แหมกองอยู่ก็ดินเนี่ย
ล้อหวดอยู่
ตำนานไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเจออีลูกอีรถนี้อ่ะสิบแปดแรงไงดูนะ แต่ยัดลูกสิบแปดแรงอยู่นะครับตัวนู้นนะครับก็เดี๋ยวมาหาเวลาว่างน้ำอยู่นะครับ <coughs>
ดีมากครับเพื่อนมีน้ำล้าง ดีว่ะดีไหม เละด้วย เละไหมพวกปั่นให้เละไหม โอ้ เป็นไงนพดล
เดินก็ไม่ขูดออก
เละไหม ทำไมมุมยังไม่สูงหมดเลย
เละเละ
ฮะ มุมไม่สูงหมดเลย
นึกนึกนึกว่ามากับลูกน้องที่แรกอ่ะเอ๊ะ
เท้า ของนาเขาขี้เกียจครับ
มากินน้ำมันไหมเล่งๆเนี่ย
ฮะ
กินน้ำมันกว่าหรือวินใหญ่ไหม
อะไรนะ
กินน้ำมันกับวินใหญ่ไหม
น้ำมันแบบดีใหญ่
เหรอ
แล้วทำไมไม่ให้เปลี่ยนตัวมั้งวะน่ะ
เออให้ช่างเอกลองหน่อยเถอะ
ขอลองหน่อยไม่ได้
เราเปรียบเราเปรียบเราเปรียบเทียบดู
ถ้าดูแต่ยาค่าอะไรดิมันระเบิด
<laughs>
เปลี่ยนระเบิดเลย
อืม
ไปแล้ว ไปล้างให้เอี่ยมดิ
โอ้โห
แล้ว
นี่ใครไปรอป้ายอบตมาวะเนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ย <laughs> จะพลิกมานะจะก็โดนเล่นนะเนี่ย
หมาเปิดนะองค์การเนี่ย
<laughs>
ผมไม่ใหม่แล้วเนี่ย
เออโอ้ใช้ทนยิ่งว่าขุบไปตัวเนี่ย โอ้วินห้านะครับ โอ้สิบสี่แรง แกเอาแป๊บมารีดให้เขาด้วยเด้อเรียบๆหน่อย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไล่เท่าไหร่อ่ะเอ๊เอ๊ไล่เท่าไหร่อ่ะ มาร้อยมาร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบไม่รับอยู่ตอนเนี้ย สองร้อยโอ้โหตายแล้วฮะ เออ ไปซื้อเหล็กมา อ่ะโอเคนะครับก็ วิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เห็นพี่เอเขามาย่ำนานนะครับก็เลยอ่ายังมาดูแป๊บหนึ่งนะครับพอดีลูกค้าที่ร้านก็รออยู่นะครับ เยอะตอนนี้ก็เครื่องก็ยังมีทำอยู่ตลอดนะครับ อ่า ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ